ฮ้องยำผักเฮือก บางคน บางตี้ก็ว่ายำผักฮี้ บางตี้ก็ว่าผักเหียก บางตี้ก็ว่าผักเฮือก ถ้าในเมืองเปิ้น ในเมืองฮ้องผักเฮือก บ้านนอกฮ้องผักเหียก แต่บางอำเภอฮ้องผักฮี้ <laughs> จื้อหยังจ้างมันเนาะ แต่มันเป๋นผักตี้ลำตี้สุดเจ้า วันนี้ขอพากย์เป๋นกำเมืองแหมกำเต๊อะ น้องสาวเปิ้นหื้อมาเจ้า น้องสาวหื้อมาจากเจียงฮายนะ เฮาก็เอามาอุ่นแหมกำนึ่ง แต่ตี้จริงแล้วป้าเอาออกมาจากจ้องฟรีซนะเจ้า <laughs> เฮาก็ตำหอมเนาะ หอมขาว ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะเจ้า แล้วก็ใส่ข่า ข่านี่เอาไปคั่วก่อนนะ กับพริก อันนี้ป้าใส่พริกจากศรีสะเกษ ใส่ 5 เม็ดก็ปอเนาะ แล้วก็หอมแดงเจ้า เฮาก็มาตำๆ ป้าใส่ 5 เม็ดนี่บ่เผ็ดนะ เพราะว่าผักเฮือกมันเป๋นถุงใหญ่เนาะ เป๋นถุงใหญ่นะเจ้า เดี๋ยวมันจะเผ็ดล้ำ เพราะว่าลุงเปิ้นกิ๋นบ่เผ็ดนะเจ้า แล้วเฮามานึ่งข้าวก่อน อันนี้นะ ป้าชอบกิ๋นข้าวอุ่นๆ เนาะ ใผชอบกิ๋นพ่องเจ้า ข้าวเหนียว กับข้าวเมืองต้องกิ๋นข้าวอุ่นๆ มันถึงจะเปลืองข้าวแล้วมันถึงจะอ้วน <laughs> อันนี้เฮาจะเอาน้ำไปใส่หดผักอยู่นะเจ้า สูตรพิเศษเนาะ เอาน้ำซาวข้าวเนี่ยไปใส่ผักก่อน นี่ลอนางเอกของเฮามาแล้วเจ้า หลังจากตี้เฮานึ่งอี้เนาะ แต่ว่าตะกี้ป้าเอาไปต้ม ก็คือเอาไปอุ่นบ่ได้ เพราะมันออกจากจ้องฟรีซเนาะ เรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอามาซอยๆ นะเจ้า เอามาใจ๋ข้าวแหมกำ <laughs> ข้าวเริ่มแล้ว เฮาจะปิ้นข้าวเนาะ สะปึก สะปึก <laughs> แล้วก็นี่เฮาย้ายครกเนาะ ตะกี้ตำครกน้อย ก็เลยว่า เอ๊ะ ครกน้อยมันจะบ่ปอนะเจ้าเนาะ บ่ปอ ผักเฮือกมันหลายเนาะ ใส่เข้าไปเลยเจ้า จากนั้นก็ตำไปเลย คลุกเคล้านะเจ้า บ้านอื่นเปิ้นถ้าจะเอายำเนาะ เอายำมือขยำก้า แต่ป้าว่าเอาใส่ครกมันจะเลิศนะคะ อันนี้คือพริกแห้งนะเจ้า เอ้ย ไม่ใช่พริกแห้ง ป๋าแห้ง เอามาใส่ป๋าแห้งกั๋นเลย หลังจากนั้นก็เติมน้ำปลาร้านะเจ้า แล้วก็ผงขาวเนาะ แล้วแต่ว่าใผจะใส่นักใส่น้อยนะ ป้าใส่ไปนิดหน่อยนะเจ้า เอาหอมแดงเข้าอุ้ยแหมกำนึ่ง แล้วต๋ามด้วยต้นหอมเจ้า สำเร็จแล้วเจ้า แค่อี้เนาะ แค่อี้ก็เหมาะสุดยอดอย่างคือเลยเจ้า เอาข้าวมา เปิ้นฮ้องหยัง บ้านป้าเปิ้นฮ้องป๋งข้าวนะเจ้าเนาะ แต่บ้านอื่นเปิ้นฮ้องหยัง ปดไหข้าว <laughs> ดูผม <laughs> ผมกระเซอะกระเซิง กิ๋นจะหมดแล้วลืมอัดคลิป ดูหัว หัวยุ่ง หัวยุง หิวข้าวก็หิว กิ๋นไปแล้วกึ่งถ้วยละ <laughs> นึกขึ้นได้ว่าลืมอัดคลิป <laughs> บ่เผ็ดนะ แต่ว่ามันฮ้อน หอมขาวไปได้ หอมแดง ข้าวอุ่นๆ กำสุดท้ายแล้ว ปิดจ็อบ เฮือก ถ้าในเมืองเปิ้น ในเมืองฮ้องผักเฮือก บ้านนอกฮ้องผักเหียก แต่บางอำเภอฮ้องผักฮี้ <laughs>